ค่ะเริ่มจากผู้น้อยสุดเลย นี่
ข้างไหนหน่อยสุด
สวัสดีค่ะน้องเชอรี่พัทรธิดาปฐมออเดอร์โชว์ค่ะ น้องเชอรี่นะคะ ผู้น้อยสุดลงมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไหนมิลดาปฐมออเดอร์โชว์ค่ะ
พวนน่ะ เอฟ ซี เป็นหลายเนาะซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากเงินได้หลายได้กับหลายปัน อ่ะคนต่อไปผู้น้องสุดทองโมนั่นค่ะ เฮ้ย
เอาไปก่อน สวัสดีค่ะ น้องปริมประถมออเดอร์โชว์ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นหลายเนาะได้ฮอดดอกไม้
เอาคือวันนี้เสียงกรีดคือพร
นั่นเด้
โอ้ ผู้ใดกรีดดังๆค่อยถูกหวยเด้อค่ะเด้อ นั่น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 จังสันล่ะ
บ่ซื้อจะเพื่อสิถูกดิอ่ะผู้ต่อไปค่ะ ผู้เอ่ยค่ะ ผู้เอ่ย
สวัสดีค่ะ น้องเอิญศิริญญาปฐมออเดอร์โชว์ค่ะ
อ่ะผู้มาต่อมาผู้ต่อมาผู้นมใหญ่กว่าหมู่เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อซีน่านะคะปฐมออเดอร์โชว์ค่ะ สวดๆให้ร้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ อีหลาน้องเนยสุมิตราประถมออเดอร์โชว์ค่ะ มื่อนี้ก็ฝากสีฐาน International Festival ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการว้ายขนาดไม่ได้กินเหล้าได้
คือลิ้นพันละเนาะกันตะเว้น
มันไม่ใช่เหล้าเหรอ อะไร น้ำสีเหลืองมีฟอง โอเค
เก๊กฮวยนะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพบกับโชว์ต่อไปเลยค่ะ
ผู้ฟังเอ๋ย ยายสามารถหนึ่งเข่าเป่าไฟถึงเป่าฟัง ใจเราผัดอุกอ่างสวยแห้งละเมอนีสิท่านสัมบอจังหัน เล่าให้เป่าจันจันเทิงผัดเทิงลี บ่เป็นใจอีหลีหมอไฟบ่ท่านหอด ย้อนเจ้าของเป็นสวยโหดโทษเจ้าของบ่นอนหงาย สิได้สายบ่น้องเข่าอุกอังเอาแมนกระใจผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย
ยายกอบกับยายจิตสิเป้าไปวัดเบิ่งกันนะ เดี๋ยวสิว่าท่านจังหันซะแล้ว เดี๋ยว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  คอยสิไปจังหันคอยพ่อได้ไปเต้นนาหัน ตั้งสิมาเล่นดนตรีเต้นนาหันให้คอยแท้ โอ้เอา ป้า ไปไหน
ไปไหน
จะไปฉีดโบท็อกซ์ร้านไหนมากวันนี้จะขึ้นเบิร์นเบิร์นแท้
ไว้มันก็ต้องงามขึ้นงามอย่างตัว
ยี่ ป้า ตะวันมือนี่ก็เสียสวยเพ่งง่ายพอแห้งแบบนี้ข้าเห็ดหนังอยู่สิพอท่านจังหันพระนี่นี่ ฮะ
สาไม่สวยสวยเวลาเวลา
บอกไม่ใช่สาเอ้าป้าวินโตกระไร เอามาหยังกระดอกกระเดียแท้
เตรียมมาไว้เฉพาะโดยตรงเนี่ยดิ
พี่ ปื๊ด เจ้ากินคือจะเต็มอาญาเนาะ
เตรียมมายาแล้วจ้า
โอ้สั้นแรกนี่ดิ
ตอนแรกนี่เต็มแล้วนะเอาก็ต้องเต็มแล้วยังดิ
โอ้ยสั้นสองกับที่เต็ม
สั้นสองนี่กับว่า
สั้นสามดิ
สั้นสามกับว่า
เอา สั้นสี่นี่ต้องเดียวแขนเนี้ยเนี่ยนะ อาญา
ว่างจ้ะ
เอาไม่ยังคือสิว่าเรียกว่าสั้นเดียว
เอา บุบุจักบอกมาฮอบอก
เมื่อนี่วันพระ
อย่าหา ของไม่ได้ไป
ของข่อยสิยอมแพ้เจ้ายุติคันข่อยแพ้คนข่อยไข่โลด เต็มกระตาอัดยัด
อย่างก็บ่มี
ประแดกบองประแดกบองจานเดียวจานเดียวตอนเดียวเออโอ้ไปหามันยายสากันมาเพราะมันสวยเหรอนี่นี่ เอา สายสา
อย่างที่บ่มีไฟ
เอา ข้าเห็ดหนังอยู่เลยมันสวยมาแห้งหรอแม่
ไฟมันบ่ติดเขา
เอา เฝ้าเฝ้าได้ไปหยังพาสีบ้านสีบ้าน
มามามาเสียเวลาไม่ได้แล้ว
มามาเอาเขาแล้วข่อยก็ได้เนาะกินข่อยกับนี้มาข่อยสีแบง เออเออเออโอ้ยนอนนอเจ้านี่ก็ได้เนาะ
จะมาพัด
ไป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 หนึ่งอยู่ในเฮียนเขาผุน
ไฟกับบ่มี
เออโอ้โอ้โอ้
ตาย
มามามา
โอ้ยเนาะ ไปได้แม่
มาเลยเรื่องมันสิว่าท่านมันสวยแล้วนะ
น้อย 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 เอาหาหาหยัง
เจ้าหาใครอยู่หลวงพ่อ
หาหยังเด่น
ก็หาเน้นผู้ซื้อน้อยแล้ว
โอ้ย เจ้าหันละน้อย
คอยสิ
เออ
เอาข่อยซื้อแกงแหม
เป็นแต่สร้างแต่ว่าเจ้าเป็นเน้นเขาก็เลยเอิ้นเน้นน้อย เออ เข้าใจก็
เข้าใจแล้ว
น้อยเออน้อย
เออ
อ่างเอ้ยการเที่ยวกันน่ะ เออไม่ได้นี่กูจักขับจักเถิบได้เหรอ โอ้เอิ้นกะขับเถิบ
เนี่ย
เออคน น้อย
ครับคือ
เออขับซื่อๆบ่ต้องเคิบ
โอ้
ขับอย่างเดียว น้อย
ครับซื้อ
โอ้ยครับอืม น้อย
ครับอืม
เออจังซี่ล่ะ เฮาบวชแล้วเขาบ่ได้เป็นคนคือเก่าเด้อน้อย
เอา เว้าอยู่นี่บ่เป็นคน แม่นหมาติหลวงพ่อ
โอ้โห มันบ่เป็นคนมันหมาจังซั่น คือเฮาบวชแล้วนี่ข่อยนี่เป็นพระ โอ้ เจ้านี่เป็นเณร ข่อยเป็นพระนี่ข่อยถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เจ้านั่นเป็นเณรถือศีลสี่รู้จักบ่
โอ้ป่า พระยังมาถือศีลหลายไตเมมาเถอะมัน
หามเอ้ยเจ้าเว้าจังสันหังว่าพระหังว่าพระ เณร น้อย
ครับ
อันเฮาบวชแล้วเป็นพระเป็นเณรจังสี่ไปไกลเทียมในคงเด้อหน่อย จะไปถกขากวางจะไปควงขาเง่าเด้อ อืม
มันสิเป็นหยังหลวงพ่อ
เอาเพราะว่าหมู่เฮาบ่มีกางเกงใน น้อย
ครับ
โอ้อันการอยู่การกินก็คือกันเด้อ สิไปหา ขาเป็ดขาไก่มาสู้กันกินคือเก่าก็บ่ได้เด้อ
เนี่ย
อยากเขาอยากปูอยากปลาสิไปทึกซ่อนย้อนแหแต่บ่มาสู้กันกินก็บ่ได้เด้อหน่อยเด้อ
บ่ได้บ่ เอาอันนี้ก็บ่ได้
เออ
เฮ็ดจังไดล่ะวะที่นี่ข่อยว่าสิไปหาอันนี้นะ ไปใส่เบ็ดนี่อยู่บึงสีฐานนี่มาสู่เจ้ากินน่ะ
เอาอันเขาเอิ้นมันเป็นปลาหน้ามันเป็นปลาหน้าถูกจักบ่
ปลาหน้าอีหยัง
เอาปลาหน้าที่บาทปลาหน้าที่บาท
ปลาหน้าที่บาท
ผิดศีลนะฮะ
อุ้ยไปใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี่ว่าสิไปยามมาอยู่นี่ว่าสิไม่เฮ็ดซุป
ยาเหตุ
ก็เลยสิกลายเป็นโอโอ้บ่ผิดดอกอันนี้ก็สิเป็นปลาบึงสีฐานที่บาท เนาะ
ตอนนี้เราสิบ้องตายหัวมันดอก น้อย
ครับ
อันบาดนี้อัน เรื่องโทรศัพท์ของเจ้านี่กันนี่เจ้าก็จะไปโทรไปทั่วเด้อ
มันเป็นอย่างหลวงพ่อ
อย่าไปโทรหาผู้แต่ผู้สาวอย่าไป เฟนเฟซเป็นไล่ใส่เขา เข้าใจบ่จะไปเรียนเพื่อนกันอย่าไปแซดนั่นแซดนี่หาเขาคอยได้มักเจ้าจังสั่นคอยมักเจ้าจังสั่นอย่าไปว่าเด้ออย่าพาเด็ดขาดนะ
อันนี้ก็ว่าบ่ได้
โอ้ยเจ้าเป็นเณรเจ้าว่าบ่ได้ ให้แต่หลวงพ่อว่า
โอ้
เอาเอาน้อย ไปลืมเด้อ
ครับ
เข้าบวชแล้วจังสิที่ไป ร้องล่ำทั้งเพ่งก็บ่ได้เลยหน่อยอย่าเห็น อย่าเห็นเด็ดขาดเลย
โอ้ยเอ้วข่อยมักตัวนี้แหม่ บ่ต้องรับตามเพศเลยข่อยก็ ตายตายตายเตะเพราะสามมือป่ะเนาะ บ่ได้ยังบ่ได้อีหลีเนี่ย
เอิ้นบ่ได้
โอ้ยบ่ได้กระสีขันแล้วไปไป
โอ้เจ้ามักมวน เจ้าเป็นคนจังสั้น
แม่
โอ้กันมักมวนกันมันก็ร้องบ่ได้ล่ำบ่ได้เอาจังสี่ซะหน่อย
เอาจังไหนหลวงพ่อ
กันสั้นการหาเจ้าอยากว่ากะว่าแบบทำนองเฮาก็ได้
หืมทำนองเจ้า
ทำนองงูเฮาทำนองพระทำนองเนี่ย
ทำนองพระว่าจังไหนหลวงพ่อว่าจังไหน
เอา
ว่าจังไหน
ทำนองเทศเป็นแหม
เอาเอาจังสี่ผมผมมักเพลงอันนี้แหมอัปสราหลงฟ้าแหม ว่าจังไหนว่าจังไหน
เทวาสู้ฟังเลย เออ อาสลาลงฟ้า กายตาพญาเพิ่น โอ้
โอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าจังเสีย
เออ
โอ้
จะว่าจังสี่จังใด ไป ไป ถ้าไปจังหันโอน
พอแต่ว่าทอนั้น
โอ้ยฮะ
สิฟ้ายาง
บอกแล้วเนี่ย จะลองจะรับ
เอาลำก็บ่ได้
เออ มาโอสิพาไป
ไปไปไป
ก็ตกลงกันแล้ว
ว้า มันผิดศีลมันผิดศีลเจ้าบอกคอยอยู่ว่าหันมันร้องลำทำเพลงบ่ได้มันผิดศีล
ขอโทษหน่อยไปกระบวดไม่คือกัน
ไปไปไปถึงว่าท่านจังหัน ผู้เอ๋ย พ่อแต่เว้นขืนบักท้องจูบไผ่ยาง ยางน้ำกันกับแม่นนางบัวทองเป็นเมียแก้วน้ำก้นหาบกระบุง ท้องจูงไปยั่งทุ่ง หน้าข้ามไปตามว่า หนทางไก่กระบอกไก่สวยเพ่นแล้วจังหอดหน้าสาแล้ว
โอ้ บ่ห่อนตายแม่มันแต่น้อเนาะ อยู่ได้จังไดเนาะซุ่มอยู่ตาราง หัวอีก เอาล่ะ บานน้ำอายเด้อไอสิไถออกก่อน
พ่ออดหน้าแล้วของเมียแก้วพีสิไทย
ไป
ให้เจ้าถักแค่ไปเอาหยาเพื่อออกให้เกลี้ยง
เอามึงก็บ่ยางดีๆเดี๋ยวนี้
ทองไทยหน้าจนสีเทียงตะเว้นสูงเริ่มเมื่อย
ไป
ทองไทยไปเรื่อยๆสวยแล้วเริ่มเบาไหวสาแล้วผู้ฟังเอ่ย
ไป
ไอ้
อยากตายสันติฮะ
ไอ้
ป้าตีโทกูเองหอนห้อนนี่
ไอ้ใจเย็นๆก่อน เอาใจเย็นๆก่อน
ห่อนตายห่อนแม่แม่มันแท้ ไถกะไถบ่เขา เฮ็ดกะเฮ็ดยาก แม่มันนี่
ใจเย็นๆกินน้ำกินท่าสักก่อนนะนี่
เหตุยากคิดซ่าตายแม่มันแท้ ใส่ละเขาละน้ำกู
เอาบัวก็ไม่ได้เอามาแล้วเนาะ
บ่ได้เอามามึงหอบมาอย่างกระตามมึงควาดมาอย่าง
ไอ้แม่ว่าแม่สิเตรียมมาแม่
ตะเวนแสงสวยเพชรไล่ปานนี้แล้วมึงสั่งซะ มึงสั่งซายังอยู่
ไอ้ ไอ้
มึง ตื่นตั้งแต่เศร้าๆ
อ๋อแม่มาส่งเขาเลยลูกนะไม่อยากจะเสียงดังเถอะลูก
มึง
มากินข้าว
อี อีสา
แม่ แม่แม่ไอ้ แม่แม่แม่ซ้ำ
มึงสั่งซายังอยู่ มึงมาแต่ไส
แม่ไปวัดอยู่ลูกนะ
ไปวัด พ่อมึงตีอยู่วัดนะฮะ มึงเดี๋ยวมึงตะเวนมึงอะแสงสวยเพชรง่ายปานนี้แล้ว มึงว่าคือนักกูแดนดี
แม่เจ็บ
พ่อตีเฮ็ดเอาเฮ็ดล่างกูมึงกินน่ะฮะ
อย่าว่าจังสั่นพ่อมันสิบาปไหมลูกนะ
ใส่เข่าใส่น้ำกู
สะกอนลูกมา
มึงว่ามึงเอามาอยู่ใส่ เนี่ยเขากู ติ๊บน้อยๆใช่เนี่ย
มันเต็มอยู่ลูกหลากินเบิ่งสักคน
มึง มึงว่า
ไอ้ก็สิเฮ็ดหยัง
มึงว่ามัน มึงสิพ่อน้ำย่อยกูตีฮะ
แม่ แม่ แม่ได้ยินหลานบ่ แม่ แม่แม่แม่
แม่ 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 จะเป็นยังแม่ แม่มือทำไมแม่ มือทำไมแม่ ไอ้ไม่ได้ตั้งใจไอ้ไม่ได้ตั้งใจอีหลีนะ แม่ แม่ทำไมแม่
เก็บก่อนเก็บไหม เรียกก่อนเรียกไหม
แม่
ยังคือมาให้อยู่กลางท้องทางตั้งที่บัด ลาเอ้ย
ยาย
ต้องเป็นหยัง
แม่คอยตายหรอยายแม่มือทำไมแม่
เดี๋ยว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 มื้อเช้านี่เขาจังไปจังหันนะแม่อยู่
ไปขาเล่ายาย
ฮะ
แม่ แม่ แม่ทำไมแม่
เฮ็ดจังไดบอกฮะ แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจโทรศัพท์โทรศัพท์
ไม่ได้ตั้งใจแม่
ฮัลโหล แจ้งเหตุค่ะ ข้ามาด่วนของข้ากันตายค่ะ
เสียงไปเลยเสียงไปเสียงไปเป็นยังเสียงไปเป็นยังนี่
ผู้ใดละวันนี้ ฮะ
ไม่ ไม่ยังนี่ไม่ยังไม่ยังนี่
เอา โอ้ยพอ
ไม่ยังไป
คอยแจ้งตำรวจผู้ใดมาอีก
ก็ตำรวจเรามาเนี่ย
เอาตำรวจจังไหนมาแต่งตัวแนวนี้เดี๋ยวนี้หัน
เป็นตำรวจใส่สุดนั้นแต่เป็นตำรวจที่ตำรวจตัว เอาดาบสวไหม
ดาบสอ
นี่
โอ้ย
เป็นตำรวจป่ะ
แมนอยุติ
ไปไปถามอาจารย์ดรนิยมไปถามอาจารย์วรศักดิ์เป็นว่าจากบัตรดาบสอเลย
ยายพระราดาบสอ
ดาบสองเป็นตำรวจตัว
เอาอีหลีติ
ไว้ใจว่าคนจะรู้จักแล้วหมด
อ๋อบอกเจ้าหน้าที่เจ้าขา
ไปเป็นยังไปเป็นยังไป
บักโทษขาแม่มันตายบักลูกเขาแบบนี้จับมันด่วนเลยค่ะ
ฮะ เว้ยจับสอจับเลยเหรอจับเลยจับเลย
เออเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
จับเลยเหรอ
กรณีแบบนี้เหตุแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้บทลงโทษที่เป็นจังไหนเจ้าคะ
ฮะ ฮะ ว้ายปาดข้อประหารเลยบักนี่
ประหารสิ
อืม
มันอีกไป
แม่งมันแม่งมันแม่งมัน
เกียร์มึงอีกเกียร์มันตัดเกียร์มันอีกเออ
แม่งมัน เดี๋ยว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 ให้ตำรวจทำไงให้ตำรวจทำไง
นี่
ตำรวจทำไงปฏิบัติดาบสอปะเนี่ย นี่มันนี่มันมันนี่มัน
ลากมันนะ
มันจะลักหนีมันจะลักหนีมัน
เอ๊ะ
มันนี่มันนี่มันนี่ เออ
โอ้ย
เอา หลวงพ่อ เอามายังไงเนี่ย
แม่งตายแท้ตายแท้
คนตายได้ไหมนี่แม่
คนตายตายแท้
โอ้ตายแท้เนี่ยหลวงพ่อ
โอ้ย อาจารย์ทุกนี่คอยจองเด้อ
ฮะ
เอาไปวัดคอยเด้อ
ศพนี่จอง
เออ
เอาไปวัดไปวัดใดหลวงพ่อ
นี่วัดวัดคำให้
ฟังคำให้
วัดลูกคำให้
เอา ผมว่าคนเจ้าภาพคนมาเสี่ยวไปบ้านวัดป่าชัยบ้านไหนใกล้นี่ไหม
อ่ะ
เนี่ยใกล้วัดป่าชัยบ้าน
ไปวัดพระเจ้าบ้าน
ครับ
โอ้ยเจ้าไปไปวัดไปพุระ
เอา เอาไปยังจะไปบ่ได้หลวงพ่อ
เอาแพงวัดป่าชัยวันแพง
คนเอาแท่ง มาสร้างมาเดี๋ยวคนเอาเท่าไหร่หลวงพ่อ
ว้ายเผาซื่อๆเนี่ยห้าพันเนาะ
แม่มันเอาที่หาพันน่ะ
เออ
เอาวัดปั่นคำให้เดี๋ยวเท่าไหร่
เอาสองพันห้า
สองพันห้า
เผาซื่อๆสองพันห้า
เออ
มีของแถมพร้อม
มีของแถมพร้อม
แมน
เอาแถมยังหลวงพ่อ
เผาแล้วเก็บดูให้พร้อม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อหลวงพ่อจะฟังไปฟังไปโอ้ยบอกไปสั่นเดี๋ยวฟังไปเด้อฟังไปเด้อ
นั่น
วัดป่าใช้วัดอยู่นี่เพิ่นหาพันก็จริงแต่ว่าหวายเพิ่นโปรโมชั่นมาให้กัน
เออ โปรโมชั่นแบบไหน
ว้าอยู่นี่ ว่าจะเอาไปสามคืนนี่ดอกไม้บ่อยเหี่ยวจักดอกเปลี่ยนให้หมดเลย
โอ้โหโอ้ยวัดโมกก็คือกัน
วัดวัดหลวงพ่อนี่
อืมโปรโมชั่นนี่คือกัน
โปรโมชั่นอีกแล้ว
เออโบซ่าหยังดอกไม้ซื่อๆ
เออ
กันเอาไว้สามคืนเปลี่ยนโลงเข้าไปสามคืนเลย
มา โอ้ย มันถึง
มาขายโปรโมชั่นเว้ย
ขักแน่เลย
ตำรวจตำรวจ
ฮะ
เอาไปวัดไฟดีเด้อ
นี่
เออสองพันไปให้เจ้า ห้าร้อย
โอ้ย อืมนี่ขัดกับน้องรถพอกันเลยเข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ดีแต่มีของ โอ้
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนีแบบมันจะหนีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าทีนี้จับมันไว้เจ้าค่ะจับมันไว้เลย
อืม
สิประหารผู้ขายอีหลีติผู้กอง
ฮะ
ผู้กองสิประหารผู้ขายอีหลี
เอิ้นไว้ไหนก่อน
ผู้กอง
ผู้กอง ผู้กองผู้กองผู้กอง ผู้กองอย่างนี้ดาบซอไหมดาบซอไหม บ่มักผู้กอง
คือว่ามาผู้กอง
ว้ายกองเขาเหาะบ่มักเลยดิอันว่าเป็นตำรวจดาบไปฟันฟันเลยมาทำไมแม่แต่ผู้สาวฟันเสียคักเลย
นักศึกษาหม้อขอพ่อพันบ่
ว้ายอย่าเบาอย่าเบาอย่าเบา อย่าเบามากอย่าเบามานี่มานี่ อย่าเบามาก
อันสิประหารผู้ขายอีหลี
ฮะ
ให้ผู้ขาขอได้เลยบ่
พอยังบาด
ขอเบิกเงินเนี่ย บ่มีเงินเลยได้พ่อ
อาจารย์วรศักดิ์ต้องไปยมท่านใจมาอยู่เพื่อเบิกเลย
จ่ายไปอาจารย์วรศักดิ์จ่ายไป
บ่ได้ท่านใจได้ดิ
โอ้ย
อืม มึงอย่าบอกมากมึง
อันสิประหารผู้ขาอีหลี
ปัญหานี่ลีแล้ว
ให้ผู้ขาสร้างธาตุสร้างเจดีย์ให้แม่คนผู้ขาตายเลยบ่
จังไหนได้
มันสำนึกผิด
โอ้
เออต้องอภัยมัน
โอ้ให้ให้มันให้มันสร้างว่าเจ้าค่ะเจ้าหน้าที่เมียนเจ้าค่ะ
ให้โอกาสมันเนาะ เอาให้มันสั่งขาดก่อน
ไปอีหล่ะป้าไปเมียนเมียนเมียนสร้างขาก็ลูกป้า
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มแม่อุ้มเป็นป่ะเอา
ลูกมา
หลังจากนั้นก็พากันลงท่านใหญ่
ข้าบ่บาน
ตีบักท่องจนได้ขอไว้ยาขาผม
ว่า
ชาวบ้านย่านประมงตายก่อนถึงทางการ สั่งประหารคนจังได้อยู่ไปกันนักถือ ท่องได้ฝืนจ่าตานก่อนประหารขอไว้เน ขอสั่งทาดให้แม่เป็นเจดีย์น้อยๆพ่อได้แน่บ่น้อ ส่วนทางการควบคุมจอขอว่าว่าถ้าสร้างเสร็จ ก็สิเด็ดหัวมึงให้ดิ้นตายอยู่ข้างทาง บักท้องข้าวถึงขาดข้อขาดตกจากบ่า ฮอดฮอดคอพญา ย่อมมาบาดเพิ่นมาสี่บักอันนี้ต้องรับกรรม
แม่ห้อง น้ำตาไหล วุ่นวุ่น ระวังไว้เด้อคุณ ผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้อง ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผ ซอยใด ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง
อีแม่ ต้องขอโทษ
ท้อง
ต้องผิดไปแล้วแม่
เมื่ออุ่นแม่ญาติแต่เจ้าลงผิดให้คนของการชีวิตแล้วบอกคิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากลับมาทำสู้ต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ห้องให้ น้ำตาไหล คุณคุณ ระวังไว้เด้อ บาดยาม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องให้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี ตอนสูงใหญ่มือสับไปล้านทรมานดี สับหูเข็ม นอน ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยใด ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง
ต้องขอโทษ ต้องผิดไปแล้วแม่
ท่านยมบาลเจ้าขา ลงโทษผู้ข้าแทนลูกในท้อง อย่าได้ลูกผู้ข้าท้อง ผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องให้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี ตอนสูงใหญ่มือสับไปล้านทรมานดี สับหูเข็มนอน ห้องให้ไผซอย บ่มีไผซอยใด ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง
โอ้โหสิก็ไม่ต้องไม่ได้แม่
แม่โอนสิกลับให้ลูก
อีแม่
ท้อง